สวัสดีค่
อยากให้
สวัสดี
ะ
รักษาความสะอาดกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะดูเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆด้วย
เป็นไงบ้างคะพี่แอนวันนี้มา แสดงในงาน
ใช่แล้ว
ถ้าหากเป็นลมอะไรอย่าง
BackTUBoom
ค่ะ
นี้นะครับ ผมก็แจ้ง
ตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆบอก
staff ได้เลยนะครับ staff ของเราเนี่ยพร้อมเข้าชาร์จทันที
ใช่แล้วค่ะวันนี้ร้อนไหมคะ
จะบอกเลยว่า ถ้าไม่ใช่ธรรมศาสตร์วันนี้ไม่มาแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วคือในคิว
ร้อนไหมครับ ใส่ร้อนน้อย
ของแอนทั้งปีนี้คือแบบไม่ให้ผู้จัดการรับแล้ว
ในแววตาของเธอ ถูกต้องฉันเห็นแล้วว่าเออร้อนอาจจะไม่ร้อนแหละอาจจะอบอุ่น
แล้วก็พอดี ธรรมศาสตร์โทรไปบอกพี่แอนคะมางานแถลงข่าว
อบอุ่นเพราะว่าแน่นอนว่าเดี๋ยว
ฟุตบอลได้ไหมระหว่างธรรมศาสตร์แล้วก็จุฬาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
วันนี้เนี่ย เขาจะมีแขกพิเศษขึ้นมาแน่นอน
แน่นอนเยอะแยะเลยครับคุณก้าแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์
มาได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหรีบว่างเลย
แบบนี้ถ้าจุฬาโทร
อีกนิดนึงคุณก้า
ได้ค่ะ
หาครับเขาจะ
ในส่วนของร้าน
อะไรคะ
น้อยใจไหม
อาหาร
โอ๊ย
คะถ้าแบบ
น่าจะไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าธรรมศาสตร์จองตัวแล้ว
ร้านจัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น น้ำปั่นนะครับเป๊ปซี่ต่างๆมา
ชัดเจนว่าเรา
ใช่
ครบหมด
เชียร์
ค่ะ
เลยนะครับก็ถ้า
ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
เชียร์จริงๆก็เป็น
ใครหิวนะครับก็แวะไปซื้อกันได้
เขาเรียกว่าอะไรก็มีน้องๆแล้วก็มี
ถูกต้องนะคะแล้วใครที่รู้สึกว่ามาแล้วล่ะนะคะกองทัพกำลังเดินมานะคะนั่นก็คือ
แฟนคลับ กันอยู่ที่นี่ส่วนมาก นะใช่ใช่
ปกติได้ติดตามไหมคะงานบอล
บทหลี่ฉู่นะคะหรือบท
ก็มีติดตามบ้าง
ฉี่นั่นเองนะคะ
ครับผมฉีด
ค่ะ
บทหลี่ฉู่สามารถซื้อ
สองรู
มีติดตามบ้างก็เห็นข่าวอยู่เรื่อยๆในทุกๆปีถูกไหมคะ
ได้เลยนะคะห้องน้ำของเราเปิดให้บริการนะคะทั้งสองอาคารเลยนะคะ
ใช่
ใช่
สามารถไปเข้าห้องน้ำไปเยี่ยมชมได้เพราะว่าห้องน้ำของ
ปีนี้ก็คือไม่ต้องถามแล้วเนาะว่าเชียร์ใคร
โอ้ย
เราการันตีคุณภาพน้ำเย็นถูกใจ
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเรามาทีมธรรมศาสตร์ก็ต้องฝาก
ที่ฉี่ตูดแรงแน่นอนค่ะ
อะไรครับเนี่ย
ทุกๆท่านช่วยเชียร์ธรรมศาสตร์
100% นะคะ
เราขายห้องน้ำแล้วนะครับ
ด้วย ค่ะ
ขายห้องน้ำแล้ว
ล่าสุด
แล้วเป็น
เอาเป็นสวัสดิการของมอเรานะคะ
อันนี้คือ
แน่นอนห้องน้ำเลิศนะ
นิดนึง
เมื่อคืน
ครับผม
ใช่ค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะดิฉันขอนำพาทุกท่าน
นี้คือมาจากอันนี้คือมาจากต่างจังหวัด
มาจากชัยภูมิ
นะคะไปทำความรู้จักกับงานในครั้งนี้เพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะขออนุญาตแนะนำตัวพวกเราทั้งสองคนเลยได้ไหมคะคุณบิ๊ก
ใช่แล้วทีนี้คือ ปกติต้อง บินที่ขอนแก่นเนาะแต่ว่าขอนแก่นไม่มีไฟต้องไปบินที่อุดรค่ะเพื่อที่จะมางานในวันนี้เลย
ได้ครับผมสวัสดีครับผมชินรุ่งเพชรภาวดีนักศึกษา
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะค่ะ
ชั้นปีที่ 4 จากคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
แล้วนี่เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะดิฉันกุล
ชลบุรีค่ะ
ไปต่อชลบุรี
ติเทพนามวงศ์นะคะนักศึกษาชั้น
ใช่ไปต่อชลบุรี
ก็คือมางานนี้โดยเฉพาะ
ปีที่ 3 จากวิทยาลัยพัฒนศาสตร์โสลิภากรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มางานนี้โดยเฉพาะตั้งใจที่จะมาพบกับทุกๆท่านเลยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะบรรยากาศบนเวทีเมื่อกี้ชาว
ค่ะ Top 13 Miss Tiffany 25
ม่วนจอยไหมคะ
ธรรมศาสตร์
The Future is Your โลกใหม่ให้คุณนิยามรอบที่ 8 ล้านแล้วนะคะ
ม่วนจอยมากแบบตื่นเต้นตื่นเต้นยังไม่หายเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสมางานลักษณะ
รอบที่ 8นะคะพวกเราทั้งสองคนพิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ MC of ธรรมศาสตร์จะรับหน้าที่พิธีกรในช่วงถัดไปค่ะคุณบิ๊ก
แบบนี้สักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก ด้วยที่ได้พาทีมงานมา เปิดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน่ารักน่ารักชอบชอบอยากจะแบบอยู่ด้วยนาน
เช่นเคยครับและขณะนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับในลำดับแรกนะครับขอเรียน
แต่เวลาได้แค่นี้จริง
ๆใช่แต่เวลาได้แค่นี้ค่ะ
เชิญรองศาสตราจารย์โรจน์คุณเนกรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้นกล่าวเปิดงาน
ๆอันนี้รบกวนถามถึงงานหน่อยค่ะ คือเพลงที่แบบเป็นที่โด่งดังเลยที่เมื่อกี้ก็แสดงไปกระแส
ขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ลืมพูดซิปด้วยใช่ไหมคะก็กระแสดีมากๆค่ะจริงๆไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดหวังอะไรเลยตอนที่เอามาร้องนะเพราะว่าคิดว่าเป็นเพลงที่มีจังหวะดีแล้วก็เป็นเพลงของน้องชายที่แบบเราติดตามเขามาตั้งแต่เด็กอะไร
ใช่ค่ะ
เรียนท่านรองอธิการบดีนะครับท่านผู้ช่วยอธิการบดี
อย่างเงี้ยค่ะ จนตอนนี้เขาแบบโตเป็นหนุ่มแล้วแต่ว่าเพลงอ่ะมันยังดีอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยเราเอากลับมา
คณาจารย์นะครับบุคลากรนักศึกษาและก็ผู้สนับสนุนรวมทั้ง
cover เป็นในแบบฉบับของเราดีกว่าแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะ
แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ให้การตอบรับดีขนาดนี้แล้วก็บวกมีแบบบวกกับท่าเต้นอะไรด้วยคือเราก็ทีมแดนเซอร์ก็คิดกันเอง
มาจากทางจุฬาด้วยธรรมศาสตร์ด้วยมาร่วมกันนะครับทุกคนได้มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ
คิดก่อนขึ้นเวทีเลย
ในนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผมเองก็รู้สึก
สดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เมื่อกี้ก็คือเต้นตามก็ได้ทั้งมหาลัย
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธี
ใช่ใช่ค่ะขอบคุณน้องๆน่ารักมากค่ะ
เปิดงาน BackTUBoom ในวันนี้นะครับจากการแสดงเปิดที่น่าตื่นเต้นนะครับ
แล้วกระแสดีอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเพลงแต่ถัดไปมัน กดดันไหมคะ
ของคุณแอนอรดีและคณะแสดงเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นที่น่าสนุกสนานเป็นอย่างมากนะครับ
ก็กดดันไหมเหรอคะก็มีบ้างค่ะแต่ว่า เราก็
เรียกได้ว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับงานฟุตบอลสานสัมพันธ์ธรรมศาสตร์จุฬา
ปล่อย ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่าคือถ้าจะเกิด
ที่ใกล้วันงานเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ
เพลงต่อไปจะมาก็ ดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่มาเรา
โดยทั้งสองมหาวิทยาลัยจะมีการจัดเตรียมความพร้อมนะครับรวมทั้งการซักซ้อมนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็ยังคงคอนเซปต์แบบความสนุกสนาน ไว้ให้กับแฟนคลับหรือแล้วก็ลูกจ้าง
ของนักศึกษาจากโค้ชมืออาชีพนะครับการแสดงจากทีมบุญนะครับจากกลุ่มอิสระนะครับ
แล้วก็นายจ้างแล้วก็ร้านต่างๆที่เขาแบบว่าให้โอกาสเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็การแสดงมากมายเลยครับรวมไปถึง
อันนี้มีแผนยังคะเพลงต่อไปนี่มีแผน
เริ่มปล่อยแล้วค่ะเมื่อกี้ก็มีน้องตื่นควายคือเอากลับมา
ที่สะท้อน ประเด็นทางสังคมและการเมือง
ก็เป็นเพลงเก่าที่แบบประมาณ7ปีที่แล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นสีสันอย่างยิ่งเลยสำหรับ
ก็
เอา
ฟุตบอล
จะเริ่มใช่เอา
มาทำใหม่
นะครับ
กลับมาร้องใหม่อีกรอบหนึ่งให้คนได้รู้จักคือจังหวะมันดีอะไรเงี้ยวัยรุ่นชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งถือเป็น สิ่งสำคัญนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเองก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทยมาโดยตลอด
ก็เอามาใช่
ผมเองนะครับเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะครับว่าการดำเนินงาน
อ่ะเดี๋ยวรบกวนฝากงานอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับ
จัดการแข่งขันฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์
งาน
ในครั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่เพื่อคว้าชัยชนะแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นการสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับให้เกิดขึ้นนะครับ
ฟุตบอลของเราด้วยนะคะธรรมศาสตร์จุฬานะคะก็จะมีแข่งขันกันจริงๆก็คือวันที่ 31 มีนาคมนะคะก็ฝากให้กำลังใจกันทั้ง 2ทีมเลยแล้วก็โดยเฉพาะธรรมศาสตร์นะคะ
แล้วก็ผ่านการร่วมมือในเชิงการดำเนินงานนะครับของการกีฬาการแสดงในรูปแบบ
<laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันค่ะ
เอาแล้วก็ฝากช่องทางติดต่อฝากผล
ต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ได้ค่ะ
งานของพี่แอนเลยค่ะ
31 มีนาคม
ฝากติดตามผลงานแล้วก็คิวงานการแสดงต่างๆทางด้านแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจนะคะแล้วก็ฝากอีกหนึ่ง
2567 นี้ณสนามศุภชลาศัย นะครับ ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายการรักษาเจ้าหน้าที่นะครับรักษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ช่องทางของคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่บอยสิริชัยทางด้านเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยเช่นเดียวกันค่ะ
สปอนเซอร์นะครับ จากทางจุฬาลงกรณ์
โอเคขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
มหาวิทยาลัย
คะ
ค่
ด้วยครับคณะผู้บ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ริหารนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป insert แป๊บนึงนะคะ
แล้วก็ทีมงาน จากจุฬา
Welcome to Star Society.